สวัสดีครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงเป็นต้นแบบแห่งการทำความดีเพื่อส่วนรวมซึ่งคนไทยทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำมาเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติวันนี้รายการฟ้าห่มดินขอนำทุกท่านมารับชมเรื่องราวการทำความดีด้วยหัวใจที่ตำบลบ้านสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ในนามของด้วยสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ร่วมกับองค์กรภาครัฐและเอกชนค่ะ ก็เราร่วมกัน จัดงานวันนี้จัดกิจกรรมต่างๆขึ้นมาค่ะ เพื่อเทิดพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา วันนี้ก็มีมาหลายองค์กรในภาคเช้านี้ค่ะ กิจกรรมก็จะที่นี่ก็จะมีการเปิดกรวยสักการะเพื่อถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสร็จแล้วเราก็จะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี แล้วก็แจกทุนการศึกษาเด็กนักเรียนจำนวน สามสิบ ทุนที่เรียนดี แต่รายได้น้อย จากนั้นเนี่ยเราก็จะร่วมกันปลูกต้นไม้ถวายเป็นพระกุศล ปีต้นแฝกค่ะ ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้น แล้วก็เหลืองปิริยากร แล้วก็ ต้นรวงผึ้ง ความสะอาดพื้นที่วัด รอบๆบริเวณวัดดอยโพธิญาณ หลังจากนั้นเราก็จะไปที่อบต.นะคะ ที่ตำบลบ้านสากร เพื่อให้ความรู้บรรยายให้กับคนพิการ แล้วก็แจกเครื่องอุปโภคบริโภค แล้วก็เราก็จะออกตรวจเยี่ยมหน่วย ตามบ้านที่คนพิการ ชุมชนในบ้านสากร ผู้ป่วยติดเตียง ในนามของสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับในอำเภอแม่ออน เป็นตัวแทนของประชาชน ชาวบ้านทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมถวายพระพรถวายเป็นพระกุศลณที่วัดดอยโพธิญาณแห่งนี้ พวกเราประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ค่ะก็ในฐานะที่ว่าเป็นนายอำเภอแม่ออนนะคะมารับตำแหน่งที่นี่ก็ดำเนินการงานตามศาสตร์พระราชาโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาแนะนำแล้วก็ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าในพื้นที่อำเภอแม่ออนได้ปฏิบัติตามศาสตร์พระราชาโดยเฉพาะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเพื่อที่จะพัฒนาอำเภอแม่ออนให้ยั่งยืนตลอดไปโดยเฉพาะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสากรเรารวมพลังกันเพื่อที่จะ ให้เป็นหนึ่งเดียวในการพัฒนาอำเภอแม่ออนโดยขับเคลื่อนไปพร้อมกับการดำเนินนโยบายตามโครงการพระราชดำริของในหลวงเพื่อที่จะสนองพระราโชบายของในหลวงหรือตามนโยบายของสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ยิ่งยืนนานกราบทั่วฟ้านิรันดร์ค่ะ
ภาพเป็นความประทับใจของพี่น้องประชาชนในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ที่ร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจ นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนต่างร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานของสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ยังคงอยู่อย่างยั่งยืนสืบไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย ปตท แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน